กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับนำความสวยงามมาให้ท่านลูกค้าได้ดูแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็เป็น Kia Carnival ตัว Grand Carnival นะฮะก็หลังจากที่ทำการเคลือบแก้วทั้ง2ชั้นเสร็จเรียบร้อย อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าวันนี้คันนี้จะส่งงานในช่วงบ่ายๆเย็นๆเพราะนั้นผมจะขอพามาชมกันในห้องสีดำดีกว่าเพราะว่าสีขาวเนี่ยออกไปโชว์กลางแดดหรืออยู่ห้องสว่างๆไม่เห็นอะไรเลยนะฮะมีแต่ความสว่างเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในห้องสี มืดๆอย่างนี้แล้วเน้นไฟหน่อยนะครับก็จะเห็นถึงริ้วอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้จะเห็นถึงริ้วของแสงนะครับทำให้สีขาวเนี่ยมีความเงาเกิดขึ้นได้จริงนะครับทำให้เห็นริ้วนะครับ ที่หลังจากการทำเคลือบแก้วไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะครับใช้เวลาในการทำประมาณวันครึ่งถึง2วันที่จริงก็ประมาณ24ชั่วโมง ก็เสร็จนะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าก็ไม่รีบลูกค้าทุกคนที่ร้านจะไม่ค่อยรีบนะครับให้ทำกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใหญ่ด้วยเป็นรถตู้นะครับ ครอบครัวเป็นรถครอบครัวนะครับขนาด 7-11 ที่นั่งนะครับก็ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องเนี่ยก็ สุดแผ่นอยู่ที่ประมาณ5เมตรกว่านะครับ5เมตร40แล้วมั้งนะครับกับคันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ Grand Carnival นะครับ สีขาวก็เงาได้นะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่ทำภายนอกทั้งหมด2ชั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กกระจกไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้าไฟท้ายก็2ชั้นอยู่แล้วว่าทำตัวเดียวกันกับตัวผิวตัวล้อนะฮะรอบหนึ่งตัวกระจกรอบหนึ่งแต่ว่าแพ็กเกจนี้ไม่ได้ทำภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มีซันรูฟนะก็จะทำกันข้างบนเนี่ยเต็มๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ใช้เวลาอย่างที่บอกนะครับ ไม่เกินวันหนึ่งนะครับประมาณ24ชั่วโมงเต็มๆแต่ลูกค้า เดี๋ยวจะมารับรถในช่วงบ่ายๆเย็นๆอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยเพราะว่าถ้าอยู่ห้องนี้แล้วสบายใจได้รถเสร็จแล้วนะครับก็ขอส่งงานนะครับความสวยงามกันเพียงเท่านี้มีอะไรติดอยู่อย่างหนึ่งก็อยากให้ดูภายในเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัวเบาะผ้านะครับซึ่งลูกค้าเดี๋ยวจะไปทำเบาะหนังกันภายหลังนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับภายในก็ใหญ่กว้าง สวยงามเลยเพิ่งติดฟิล์มมาด้วยตัวเคลือบแก้วเราจะไม่ได้ไปยุ่งกับฟิล์มภายในรถของลูกค้านะฮะหลายๆคนสงสัยแล้วก็เป็นห่วงกังวลเรื่องนี้เข้ามาเยอะแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับเราทำในจุดที่เราทำได้เท่านั้นนะครับ ก็คือที่เราได้ทำก็คือภายนอกเดียวภายในเราไม่ได้ยุ่งนะครับ นี่เกลียสวยงามนะครับตัวภายในห้องโดยสารตรงนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าตัวแพ็กเกจนี้จะเป็นตัวทำแต่ภายนอกอย่างเดียวครับอันนี้พามาดูกันเล็กน้อยนะฮะอยากให้เห็นกันนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับของเกียร์ อันนี้เป็นรถที่มาจากเกียร์ไทยแลนด์เลยเนาะนะครับภายในเบาะเบอร์ เป็นรถ11ที่นั่ง7ที่นั่งนะครับเห็นไหม มี7ที่นั่งนะครับ ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นออปชั่นที่เป็นรถที่น่าใช้เลยทีเดียว นะฮะหลายๆคนนี่มีรถรุ่นนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยครอบครัวใหญ่แล้วนะครับ เป็นประตูที่ปิดค่อนข้างใช้แรงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวขอบเขายังใหม่อยู่นะครับ โอเคผมไม่รบกวนเวลาอันมีค่าของท่านผู้ชมแล้วนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับพรุ่งนี้จะมีอะไรมาอีกนะครับคอยติดตามรับชมกันครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ